อ๋อ
เนี่ย2 เมตรกว่า แล้วก็สอบทรายโยนตรงนี้เนี่ย ตรงนี้น้ำมาจากแม่น้ำ
โอ้ไม่ได้ตรงนี้
เอาไม้อุดแล้วก็
สอบทรายยัดครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดใหญ่นะครับ ก็น้ำเริ่มทะลักเข้ามาตั้งแต่กี่วันแล้วครับหลวงพี่
2 วัน
2 วันนะครับ นี่เห็นอย่างนี้นี่ครับมิดหัวแล้วตรงเนี้ยอันนี้ลงไปแล้วกี่ลูกครับ200
200แล้ว
เดี๋ยวเราจะต้องหามาดำเนินการปิดให้ชะลอมากกว่านี้นะครับ ก็ทางท่านรองตีประสานเข้าไปแล้วเนาะ
ครับก็ขอบคุณท่านนายกสุริชินแล้วก็รองสุริมนด้วยนะครับ ที่ อนุเคราะห์เรื่องของกระสอบทรายเข้ามาวันนี้ลงพื้นที่กับท่านสสบูรณาการร่วมกันนะครับ มีสสโชคโซนหนึ่งร่วมลงพื้นที่กับเราด้วยครับ
ครับก็ตรงนี้เนี่ยต้อง ให้ชะลอให้น้อยที่สุดไม่งั้นเดี๋ยวจะเข้าท่วมในโซนวัดใหญ่นะครับ ซึ่ง มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่สามารถให้ท่วมได้ครับ ก็พยายามปกป้องให้ดีที่สุดครับ
ครับผมเป็นประธานชุมชนพญาเสือครับช่วยดูแลวัดครับ
ขอบคุณพี่อุ๋มด้วยนะครับ ลงพื้นที่อย่างเข้มแข็งนะขณะนี้ฝนก็กำลังตกอยู่นะครับ4 โมงเย็นแล้วครับตอนนี้
นี่น้องหลงนะครับ ADD New นะครับประสานเอาทรายมาใช่ไหมของทาง
กระสอบ
กระสอบแล้วก็ทางกิฟต์ด้วยใช่ไหมใช่กิฟต์บิวตี้คอสเมตเนาะ
ทรายมาแล้ว
น่ารักมากน่ารัก
มาแล้วเดี๋ยวแล้วเต็นท์ ออกไปนู่นเลย ออกมานี่เลยใช่ไหม
ระวังรถระวังรถ
ได้เลยครับพี่
มาเลยครับ
ระวังนะระวังพ่อ เทเลยเทเลยจะได้ไม่ต้องขนไกล
ลงเลย
เทเลยครับ เห็นไหมเทแล้ว200ไม่ได้บอกว่าต้องบอกปิดหัว คุณนะครับ อันนี้เป็นทางทรายที่ใส่กระสอบนะครับ ขอบคุณคุณกิฟต์นะครับ บริษัท Beauty Cosmet นะครับ เป็นอย่างสูงสนับสนุนทราย แล้วก็อุปกรณ์บางส่วนมาครับ กระสอบเนี่ยก็จะมีของคุณกิฟต์ด้วยนะครับ ของท่านนายกอบจนะครับ ท่านมนชัยวิวัฒนาถแล้วก็ในส่วนของเทศบาลด้วยครับ นายกโขครับสิริชินครับทำทันทีครับ เดินลงไปก่อนลงไปก่อน
ก็ระดับก็50ครับ